สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับบอล ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi ของ 3BB นะครับ ผ่านแอป 3BB นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในหน้า ช่อง YouTube ของผมนะครับ ฝากกด ติดตามกันด้วยนะครับ กด ติดตามกดแชร์คลิปของผมด้วยนะครับ ก็มันมี คลิปทำเกี่ยวกับ แบบ คอนเทนต์ ทำรถเล่นเกมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ รอบที่แล้วผมสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยน รหัส Wi-Fi ผ่าน เว็บ 3BB นะครับ แต่รอบนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนผ่าน ของแอป 3BB นะครับ มันคนละตัวกันนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับ รอบที่แล้วผมสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านเว็บเรื่องนี้ครับ จะเป็นอันนี้นะครับ มันจะเป็นคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เลย ก็ ใครที่ยังไม่เคยดูก็กดเข้ามาดูได้นะครับ แล้วฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ครับก็มาเริ่มกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนเข้ามาครับ Play Store ก่อนเลย อย่างแรก Play Store พิมพ์คำว่าค้นหาคำว่า 3BB นะครับ ตอนนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมจะกดจะเปิดเลย กดเปิดเลยครับ มันก็อยู่หน้าตานี้นะครับ หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคนนะครับ กดมาปุ๊บ กดคำว่า ฉันฝั่งทางขวาล่าง มุมขวาข้างล่างนะครับ คำว่าฉันครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาแล้ว มันจะมีคำว่าแพ็กเกจของฉันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปทุกคนกดเข้าไปปุ๊บก็มันจะมีคำว่าแพ็กเกจของฉันนะครับ แพ็กเกจของฉัน มีคำว่าแพ็กเกจของฉัน ครับ แล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจนะครับ สลับความเร็วนะครับ อันนี้คือสลับความเร็ว up speed นะครับ ตัวนี้ เอาไม่เข้านะครับ มันเด้งครับ มันเด้ง ครับ แล้วเข้าตัวนี้ครับ ตัวคำว่า จัดการ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ Wi-Fi บ้านนะครับ กด เข้าไปนะครับ ทุกคนกดเข้าไปปุ๊บ รอครับ รอแป๊บนึงครับ มันกำลังโหลดอยู่นะครับ มันกำลังโหลดอยู่ ตอนนี้ Wi-Fi 3BB นะครับ มันจะมีคลื่น 2 คลื่นนะครับ มันจะมีครับคำว่า 2.4 กับคำว่า 5.0 นะครับ ก็คือคนทั่วไปหรือลูกค้าทั่วไปเขาจะเรียกว่า 2.4G หรือคลื่น 5G อะไรประมาณนี้ครับ นะครับ มี2เนี่ย 5G ครับ กับ 2.4 ก็คือตัวนี้ครับ ครับ กดคำว่าแก้ไขครับ นะครับ แก้ไขนะครับ ผมจะกดเปลี่ยน Wi-Fi ให้นะครับ คือผมจะเปลี่ยนเฉพาะคลื่น 5.0 นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ติ๊ก 5.0 นะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนทีละคลื่นนะครับ จะเปลี่ยนพร้อมกัน2คลื่นนะครับ เปลี่ยนทีละคลื่น ผมจะเปลี่ยนคำว่า5 เปลี่ยนคำว่า 5.0 นะครับ โอเคครับ เราก็เลื่อนลงมา ติ๊กคำว่า 5.0 แล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ ตอนนี้ผม มาถึงหน้าครับว่า 5.0 แล้วครับ ก็กดเข้าไปครับ อันนี้คือชื่อ Wi-Fi นะครับ ผมจะเติมคำว่า ตอนนี้ผมชื่อ Wi-Fi ผมก็ชื่อว่าบอลบอลบอลนะครับ ผมจะเติมคำว่าบอลอีกคำหนึ่งครับ บอลครับครับ รหัสผ่านครับ รหัสผ่านผมตั้ง1ถึง8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะครับ โอเคครับ แล้วกดบันทึกนะครับ บันทึกครับ นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มันจะบอกว่าให้อยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไข Wi-Fi นะครับนะครับ ก็คือว่าแล้วก็โปรดรอถึง 5-10 นาทีนะครับ ก็คือว่าเราเข้ามากรอกข้อมูล ในแอปแล้ว แล้วตอนเนี้ยมันจะมีว่ามี call center ครับ เขาจะมารับข้อมูลที่เรากรอกว่าเราจะตั้งชื่อ Wi-Fi ว่าอะไรรหัสผ่านอะไรเงี้ย call center เขาจะเข้ามาเปลี่ยนให้เรานะครับ ก็คือเขากรอกข้อมูลปุ๊บแล้วก็รอ 5-10 นาที แล้ว call center เขาจะเข้ามาเปลี่ยนทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็คือได้แค่รอนะครับ รอดูนะครับว่ามีคนทำให้เรายัง ตอนนี้ Wi-Fi ตัว 5G ผมหายไปแล้ว เหมือนว่าเขากำลังทำอยู่ นะครับ เราก็ต้องรอก่อนนะครับ ครับ จังหวะที่รอนะครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากช่อง บอล ชาแนลนะครับ <laughs> ครับ ระหว่างที่รอนะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็อย่าลืมครับ กดเข้าติดตามให้ผมนะครับ ผม อยากได้ผู้ติดตามสัก1,000 คนนะครับ เพราะว่าผมจะ อยากมีรายได้กับ YouTube นะครับ จะได้มาเป็นอาชีพครับ ตอนนี้ผมก็ทำงาน ด้วยครับ แล้วก็ทำ YouTube ด้วยครับ เผื่อจะมีอาชีพกับเขาอีกหนึ่งอาชีพเพิ่มขึ้นมานะครับ ครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดู Wi-Fi นะครับ ว่ามีคนเปลี่ยนเรายังครับ ครับ มีคนเปลี่ยนเราแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ คำว่าบอลบอลบอลนะครับ เรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปครับ เราใส่1ถึง8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 นะครับ ครับ เรากดเข้าร่วมครับ รอดูนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทางระบบหรือทาง call center ครับ เขาได้เปลี่ยนให้เราเรียบร้อยครับ ผมแนะนำนะครับ ลูกค้าครับ ผมแนะนำนะครับ ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน Wi-Fi ใช่ไหม ตัวนี้ครับ เปลี่ยนแล้วเราเข้าไม่ได้ครับ ผมแนะนำให้คุณไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับ มันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดของพวกระบบเขานะครับ เขาอาจจะเปลี่ยนให้เรา ไม่ถูก หรือว่าเขารีบจนกดเกิน หรือว่ากดตกหล่นนะครับ แล้วเราก็เข้ามาหน้า เดิมครับ จัดการ Wi-Fi ครับ การ Wi-Fi ครับ แล้วก็มา เนี่ยครับ ติ๊กครับ ติ๊กรอ เดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้านี้ก่อนเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ผมเปลี่ยนนะเหมือนว่าผมเปลี่ยนเยอะเกินไปคือเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ผมเปลี่ยนละ ผมเปลี่ยน3รอบแล้วครับวันนี้ผมเปลี่ยนเพื่อที่จะอัดคลิปให้ทุกคนดู แป๊บหนึ่งนะครับเข้าคำว่าฉันนะครับแพ็กเกจของฉันนะครับจัดการ Wi-Fi บ้านนะครับ มาแล้ว ถ้าเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเข้าไม่ได้ผมแนะนำให้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็คือเข้ามาที่คำว่าแก้ไขครับ ติ๊กคำว่า5ครับติ๊กคำว่า5ปุ๊บแล้วเราก็ใส่ข้อมูลครับอาจจะเอาอะไรแล้วกดตกลงกดบันทึกนะครับ แค่นั้นนะครับรอ 5-10 นาทีครับ แล้วมันก็จะได้มาครับก็ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ก็คือ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมมาสอนการเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ของ 3BB ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ 3BB นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนผ่านเว็บนะครับทุกคนนะครับถ้าทุกคนอยากจะเปลี่ยนผ่านเว็บทุกคนก็สามารถเข้ามาดูในช่องของผมได้นะครับผมมีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ผมสอนการเปลี่ยน ผ่านเว็บไซต์นะครับมันก็จะยากกว่านะครับ
แล้วเราก็เลื่อนมา
ครับ
ช่องนะครับช่องที่ ช่อง
หน้าตามันนะครับมันจะประมาณนี้ครับมันจะยากกว่านะครับ ก็มีคน กด ถูกใจให้30คนแล้วครับกับยอดวิวก็เยอะขึ้นนะครับแต่ไม่มีใครคอมเมนต์ผมเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบ ทุกคนสงสัยหรือเกี่ยวอะไรกับอินเทอร์เน็ต 3BB นะครับทุกคนสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสามารถตอบให้ผมตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนผมตอบได้ผมก็จะไม่ตอบนะครับเพราะว่าผมเป็น พนักงานของ 3BB นะครับผมมาทำคลิปให้ทุกคนดู ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบอล ชาแนลเลยนะครับ ขอบคุณครับ